ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Normal Life นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นกริ่งปวเรศนะครับ ของเจ้าคุณทองนะครับ ที่วัดปลดสัตว์นะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ อ่า ก็จะเป็น ก็จะเป็นพระกริ่งนะครับ กริ่งปวเรศที่เราเห็นกันที่วัดบวรนะครับ ลักษณะรูปร่างจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นพระกริ่งปวเรศของเจ้าคุณทองนั่นเอง ก็เท่าที่เห็นมาก็มีกริ่งปวเรศที่วัดวัดบวรนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นเนี้ยที่เห็นเป็นรุ่นอาจจะเป็นรุ่นที่สามเลยก็ได้นะครับ อ่า ก็จะเป็นของเจ้าคุณทองนะครับ เป็นพระราชนะครับ ก็ท่านได้มรณภาพเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ประมาณเดือน อ่า ประมาณเดือนพฤศจิกาประมาณนั้นนะครับ อายุท่านนะครับสิริอายุน่าจะเก้าสิบเก้าปีนะครับ อายุค่อนข้างที่จะเยอะมาก มากๆนะครับ ก็เป็นพระที่น่าสะสมเช่นเดียวกันนะครับ ที่ผมจะมารีวิวก็จะเป็นพระกริ่งทั้งเนื้อนวะชุดกรรมการที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็พระกริ่งเนื้อทองชมพูนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทอง ทองทิพย์อีกนะฮะ วันนี้ผมมีแค่ สองรายการนะครับ ที่ผมจะมารีวิวให้ดูอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ชุดกรรมการนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ กล่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องชุดกรรมการนะครับ ของผมเป็น number แปดสิบเก้านะครับ อ่าอันนี้เป็นราคาที่ผมอ่าเปิดขายนะครับผม อ่าเปิดขาย อ่ารีวิวตั้งแต่อันนี้เลยนะครับ กล่องเลยนะครับ ก็เขียนพระกริ่งปวเรศน้อยนะครับ กรรมการก็คือชุดกรรมการนะครับ พระราชยาน ดีลกนะครับ หลวงปู่ท่านเจ้าคุณทองนะครับ วัดโปรดสัตว์นะครับ อ่างทองนะครับ นี่เททองวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสี่ ประมาณนี้ประมาณ ห้าสิบสี่ นะครับ อ่า ห้าสิบสี่ นะครับ เนี่ยฮะ ก็เป็น อ่า ตลับ ของกริ่งปวเรศน้อยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีคำว่าสอเสือนะฮะ บริเวณนี้นะฮะ สอเสือนะครับ จุดเดียวเลยนะฮะ อันนี้คือถ้าใคร เห็นที่ไหนก็สามารถหยิบได้เลยนะครับ ต้องเป็นกล่องสอเสือนะ นี่ครับ ชุดกรรมการก็จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนั่นเองนะครับ สาม ชิ้นนี้ก็จะมีพระปิดตานะครับ พระปิดตา ไม้แกะนะครับ แล้วก็มีอักขระจารด้วยดินสอนะครับ แล้วก็กิ่งปวเรศเนื้อนวะโลหะนะครับ แล้วก็ธงนะครับ ธงจะมี number อ่า number ทั้งสามองค์เลยนะครับ ทั้งสามชิ้นจะมี number แปดสิบเก้านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาผมมารีวิวชิ้นแรก อันนี้ไม้แกะนะครับ เป็นชุดกรรมการนะครับ ก็จะมีอ่านี่นะครับ จะเห็นเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ จานมือนะฮะ จานมือ อันนี้คือแกะมือนะครับ แกะมือ รูปลักษณ์แต่ละ แต่ละอ่าแต่ละตลับจะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะ ก็อยู่ที่ช่างฝีมือจะแกะ แต่ละองค์ท่านเองนะครับ นะครับ ก็จะมีการการจานด้วยดินสอนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดกรรมการที่ดีมากๆนะครับ นี่มีการต่อโค้ดนะครับ มีการต่อโค้ดนี้นะครับ แล้วก็มีอุด อุดผงยานะครับ อ่าอุดผงยา number แปดสิบเก้า นะครับ เห็นไหมครับ ก็ยังมี number นะครับ ก็ถือว่า ดีมากๆรุ่นนี้นะครับ นี่ การแกะมีการอะไรนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีอักขระนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่ฮะ เช่าหนึ่ง เช่าหนึ่งอ่าหนึ่งกล่องสามารถ ใช้ได้สามอย่างเลยนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกริ่งปวเรศเนื้อนวะนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อนวะจะออกสีคล้ายๆทองชมพูนะครับ จะไม่ได้ดำมากๆนะครับ จะไม่ดำมาก รู้ได้ยังไงนะครับ ว่าเป็นเนื้อนวะนะครับ มาดูที่ก้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นก้นสีดำนะครับ นี่ลงรักดำไว้นะครับ ลงรักดำไว้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนรายละเอียดของ ของรุ่นนี้นะครับ ก็จะดูลักษณะของเอ่อองค์องค์พระนะครับ จะอวบ จะอวบนะครับ จะอวบมากๆนะครับ แล้วก็เม็ดเกศนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ คมชัดนะครับ ทุกองค์ต้องเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ออกมาจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ ค่อนข้างที่จะคมชัดมากๆ คมชัดมากๆนะครับ นี่นิ้ว นิ้วก็ค่อนข้างคมชัดนะครับ อ่า มีการตอกโค้ดบริเวณด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ตอกโค้ดแล้วก็เลข แปดสิบเก้า นะครับ อ่า ก็ต้องดูสังเกตดีๆนะฮะ แล้วก็มีโค้ดอีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ สัญลักษณ์ที่บอกว่ากริ่งปวเรศนะครับ ก็จะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เม็ดบัวอยู่ด้านหลังนะครับ สองเม็ดนะครับ บนล่างนะครับ ดูรูปทรงดูพิมพ์นะครับ เป็นพระที่สวยมากๆนะครับ เป็นพระที่สวยมากๆนะครับ กิ่งปวเรศน้อยนะครับ ของเจ้าคุณทองนะครับ นี่นะครับ อ่ะมาดูชิ้นที่สามนะครับ ก็จะเป็นธง ธงสีขาวนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น สิงห์ นี่นะครับ จะเป็นสิงห์นะครับ ธงจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จะมี number นะครับที่ ที่ผ้านะครับ นี่ number แปดสิบเก้านี่นะครับ เป็น number แปดสิบเก้านะครับ นี่ฮะก็ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆทุกอย่างนะครับ มี มีปั๊มตายางนะครับ สีแดงนะครับ คล้ายๆเพชร ตายางเพชรนะครับ ก็ของแท้ของปลอมแยกออกได้ง่ายๆนะครับ ก็ จะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ก็สามชิ้นนี้ราคา สี่พัน บาทก็ค่อนข้างจะคุ้มมากๆ เพราะเป็นเป็นพระที่เป็นพระสายเอ่อ สายเอ่อเขาเรียกอะไรนะ สมเด็จสังฆราชนะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะน่าสะสมนะครับอ่ะแล้วมาดูอีกอ่าหนึ่งรายการนะครับ อันนี้จะไม่ได้เข้าไม่ได้อยู่ในชุดกรรมการหรืออะไรนะครับ เป็นเนื้อทองชมพูนะครับ ซึ่ง จะออกคล้ายๆพิงโกนะครับ อันนี้ผมเลี่ยมไว้นะครับ กลัวว่า ได้มาแล้วเลี่ยมเลยนะครับ กลัวที่จะสีเขาจะหมองคล้ำนะครับ จะไม่จะไม่สวยเอานะครับ แยกออกยังไง เพราะว่าผิวค่อนข้างที่จะเหมือนนวะเลยนะฮะ คล้ายๆกัน ผิวคล้ายๆกันเลยนะฮะ เนี่ย คล้ายๆกันเลย แยกออกได้ยังไง อ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาแยกให้ดู นี่นะครับ ที่ก้นนะครับ ก็จะเป็นก้นทองนะครับ ลงรักทองไว้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมซูมก่อน อ่ะ ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นก้นทองนะครับ ก้นทอง อ่า รายละเอียดเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ผิวท่านจะ จะ อันองค์นี้จะเหมือนคล้ายๆพิงโกนะครับ จะคล้ายๆพิงโก การตอกโค้ดนะครับ จะมีแค่ ด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ด้านนี้ด้านเดียวนะฮะ ด้านนี้ไม่มีนะครับ ด้านนี้ไม่มี เม็ดบัวเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ จับขึ้นมา โอ้โห รู้เลยนะครับ จับขึ้นมารู้เลย จุดตำหนิต่างๆ ดู ดู เอ่อ ดูความคมนะครับ ดูความคม ขององค์ การแต่งตะไบจะไม่ค่อยมีมากนะครับ องค์นี้นะครับ การแต่งตะไบค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ เป็นพระที่น่าสะสมเช่นเดียวกันนะครับ ด้วย เอ่อ เขาเรียกกิ่งชื่อปวเรศด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ ก็ยังไงก็เป็นคลิปที่ให้ความรู้ในเรื่องของ เอ่อ พระเครื่อง เอ่อ พระ พระใหม่ ยอดนิยมนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ ดูคลิปเรื่อยๆนะครับของของผมด้วยนะครับก็ คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ